สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกินข้าวหมูแดงร้านสีมรกตกันค่ะ อยู่ตรงข้ามวัดไตรมิตรนะคะ เริ่มแรกเราก็ไปจอดรถในวัดไตรมิตรเลยค่ะ ถ้าใครสะดวกมีเวลาเหลือจะไหว้พระก่อนก็ได้นะคะ พอไหว้พระเสร็จเราจะข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามวัดค่ะ เลี้ยวซ้ายเดินไปนิดนึงจะเจอซอยสุกร 1นะคะ ให้เดินเข้าไปในซอยจนเกือบท้ายซอยค่ะ ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ วันนั้นเราไปถึงประมาณ 10 โมงครึ่งคนก็เยอะต่อคิวเยอะมากค่ะ รอไม่ไหวค่ะ ก็เลยตัดสินใจนั่งร้านกระเพาะปลาฝั่งตรงข้าม แล้วก็สั่งกระเพาะปลามาชิมค่ะ ผลปรากฏว่า รสชาติดีค่ะ ใช้ได้เลย ร้านนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ ลองสั่งมาชิมได้ค่ะ มาดูกันที่ตือฮวนค่ะ ต้มจืดกลิ่นหอมมาก แล้วก็ไม่เหม็นคาวเลย อันนี้แนะนำเลยนะคะ ให้ลองชิมค่ะ สุดท้ายมาที่ข้าวหมูแดงค่ะ พิเศษทุกอย่างใส่ไข่ 130 ถ้าไม่ใส่ไข่ก็ 120 แบบธรรมดาก็มีนะคะ แต่ขอบอกว่าร้านนี้หมูแดง หมูกรอบอร่อยจริงๆค่ะ ไปลองชิมกันนะคะ